ก้อง สมเกียรติจันทรา นักบิดชาวไทย เข้าเส้นชัยเป็นอันดับ 9 ประเดิมคว้า 7 แต้มแรกมาครองได้สำเร็จ ในศึกโมโตทูสนามแรกของฤดูกาลรายการโปรตุเกสกรังปรีซ์ที่ประเทศโปรตุเกสเมื่อวันอาทิตย์ที่ 26 มีนาคมที่ผ่านมา โดยก้อง สมเกียรติออกสตาร์ทในลำดับที่ 13 ขึ้นมาอยู่ในอันดับ top 9 ในสนามแรกอย่างสุดมัน เก็บ 7 แต้มแรกมาครองได้สำเร็จทำเวลาตามหลังแชมป์ 13.941 วินาที ขณะที่ตำแหน่งแชมป์ตกเป็นของเปโดร อาคอสตา นักบิดชาวสเปนทำเวลาไป 36 นาที 4.193 วินาที ส่วนอันดับที่ 2 อารอน คาเนต อีกหนึ่งนักบิดชาวสเปนทำเวลาตามหลังไป 1.385 วินาที และอันดับที่ 3 โทนี่ อาโบลิโน จากอิตาลีทำเวลาตามหลังไป 4.46 วินาที สำหรับสนามต่อไปของศึกโมโต GP 2023 จะไปแข่งกันที่เทอร์มาส เดริโอฮอนโด ประเทศอาร์เจนตินา ระหว่างวันที่ 31 มีนาคมถึง 2 เมษายนนี้ ซึ่งฤดูกาลที่แล้วก้อง สมเกียรติสร้างผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม คว้าอันดับที่ 2 มาครองได้อย่างยิ่งใหญ่